Bonjour tout le monde. สวัสดีครับทุกๆคน Et aujourd'hui, je vais vous parler du verbe être et du dialogue de base นะครับ ในวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดคุยกับนักเรียนเกี่ยวกับการใช้ verbe être แล้วก็การใช้ verbe être ใน le dialogue de base นะหรือว่าในใน dialogue นะขั้นพื้นฐานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่านะฮะมีอะไรบ้างนะครับนะอ่าสำหรับ verbe être นะครับก็มันก็เป็น verbe พื้นฐานเลย ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ verb to be is am are นั่นเองนะครับนะแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับเหมือนกันกับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็นะ verbe être ก็จะผันเปลี่ยนไปตามประธานนะครับนะจะมีการผันตามประธานอ่าเราลองมาดูกันดีกว่าทบทวนกันหน่อยว่านะมันมีรูปการผันยังไงบ้างนะครับ อันแรก je suis je suis นะครับก็แปลว่าฉันเป็น ฉันอยู่ ฉันคือนะครับนะอันต่อมา tu es tu es ก็คือเธอเป็น เธออยู่ เธอคือนะครับ อันต่อมาสุเช il นะครับ il est il est ก็คือเขาเป็นเขาอยู่เขาคือนะครับ แล้วก็ elle est elle est ก็คือหล่อนหรือผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นอยู่คือนะครับ ต่อมา nous sommes nous sommes ก็คือพวกเราเป็นอยู่คือนะครับ แล้วก็ vous êtes vous êtes นะครับนี่เชื่อมเสียงนะครับ vous êtes นะครับ ก็คือคุณหรือพวกคุณเป็นอยู่คือนะแล้วก็ ils sont ils sont ก็คือพวกเขาเป็นอยู่คือ แล้วก็ elles sont elles sont ก็คือพวกหล่อนหรือพวกผู้หญิงพวกนั้นน่ะเป็นอยู่คือนะครับนะก็นะและในคลิปนี้เราจะมานะเราจะมาพูดกันถึงแค่ je กับ vous ก่อนนะเราจะยังไม่ลงลึกไปมากนะเพราะว่านะนักเรียนเมื่อเจอครั้งแรกเนี่ยนะถ้าเกิดใส่ให้หมดเลยนักเรียนหลายคนอาจจะท้อได้นะครับโอ้โหเราต้องจำรูปการผันอะไรเยอะแยะนะเรามาดู je กับ vous ก่อนนะครับเพราะ je กับ vous เนี่ยมันเป็น les pronoms de base นะครับมันเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นคำสรรพนามพื้นฐานนะเรามาดูตัวอย่างการใช้นะครับ je แค่ je กับ vous เราก็สามารถพอที่จะสื่อสารได้แล้วนะครับมาดูเอ่อนะ dialogue ตัวอย่างอย่างเช่นนะฮะฟิลิปเขาบอกว่า Vous êtes de Bordeaux, Monsieur Thomas? เอาใหม่นะครับฟิลิปพูดว่า Vous êtes de Bordeaux, Monsieur Thomas? นะฟิลิปเขาถามนะครับถามว่า Vous êtes de Bordeaux ก็คือคุณมาจากเมืองบอร์โดใช่ไหมคุณโตมัสนะครับโตมาเขาก็ตอบว่า Non, je suis de Toulouse.
Non, je suis de Toulouse นะไม่ฉันมาจากเมืองตูลูสนะครับนะเราจะเห็นว่ามีการใช้ verbe être vous êtes ใช่ไหมครับนะ vous êtes de Bordeaux คุณมาจากบอร์โดใช่ไหมนะบอก Non, je suis je suis de Toulouse นะไม่ฉันมาจากเมืองตูลูสเห็นไหมครับว่านะแค่นี้นะก็เราก็สามารถสร้างนะประโยคภาษาฝรั่งเศสได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ตูนนะที่เอามาฝาก Coucou je suis là นะครับ coucou ก็เหมือนคำว่า hi je suis là คือฉันอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้นะครับนะอ่าเราไปดูอันต่อไปนะครับนะ verbe être สามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะครับนะอ่า verbe être le verbe être et les adjectifs de nationalité les adjectifs de nationalité ก็คือคำ adjectif บอกสัญชาตินั่นเอง verbe être ใช้ในการบอกสัญชาตินะเช่นนะประโยคแรกอ่ะ je suis anglais je suis anglais ก็คือฉันเป็นชาวอังกฤษใช่ไหมครับนะต่อมา je suis japonais je suis japonais ก็คือฉันเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับต่อมา je suis allemand je suis allemand นะ je suis allemand ก็คือฉันเป็นชาวเยอรมันนะครับต่อมา je suis thaïlandais je suis thaïlandais ก็คือฉันเป็นชาวไทยนะครับต่อมา je suis brésilien je suis brésilien ก็คือฉันเป็นชาวบราซิลนะครับแล้วก็ je suis chinois je suis chinois ก็คือฉันเป็นชาวจีนนะครับนะอันนี้ sujet je นะประธาน je นะฉันเป็นฉันเป็นฉันเป็นนะครับนะเราสามารถนำไปพูดได้ต่อมาถ้าเป็น vous บ้างนะนะก็จะอ่านว่า vous êtes espagnol vous êtes espagnol ก็คือคุณเป็นชาวสเปนนะครับต่อมา vous êtes belge vous êtes belge นะครับก็คือคุณเป็นชาวเบลเยียมนะครับ vous êtes russe vous êtes russe นะฮะคุณเป็นชาวรัสเซียนะครับ vous êtes américain vous êtes américain คุณเป็นชาวอเมริกันนะครับ vous êtes portugais vous êtes portugais คุณเป็นชาวโปรตุเกสแล้วก็ vous êtes italien vous êtes italien นะครับคุณเป็นชาวอิตาเลียนนะครับเป็นคนอิตาลีนะครับอันนี้ก็จะเป็น verbe être ที่ใช้กับการบอกสัญชาตินะถ้าฉันเป็นชาวอะไรก็ je suis นะเช่นฉันเป็นคนไทย je suis thaïlandais นะครับ vous êtes ก็แปลว่าคุณเป็นชาวอะไรนะครับ vous êtes espagnol vous êtes belge นะครับนะอันนี้ก็เป็นนะการบอกสัญชาตินะครับอ่ะ ทีนี้ต่อไปนะครับนะอ่ะนะในการนำใช้ verbe être ใน dialogue ขั้นพื้นฐานเนี่ยมันก็จะมีนะคำบุพบทขั้นพื้นฐานตามมาด้วยก็นะก็เป็นเรื่องที่นักเรียนควรจะศึกษานะอันแรกคือคำว่า à นะครับ à ที่แปลว่าที่นะครับแล้วก็คำว่า de ที่แปลว่าจากนะแล้วก็ chez ที่แปลว่าที่บ้านของนะครับที่บ้านของนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะแต่ละอันใช้ยังไงคำว่า à จะ indique la ville où on est ก็คือจะบอก la ville เมืองที่เราอยู่ณปัจจุบันตอนเนี้ยนะว่าเราอยู่ที่ไหนนะเราจะใช้ à เช่น je suis à Bangkok je suis à Bangkok ฉันอยู่ที่กรุงเทพ je suis à Londres je suis à Londres นะฉันอยู่ที่ลอนดอน je suis à Berlin je suis à Berlin นะครับฉันอยู่ที่เบอร์ลินนะครับอันนี้ก็คือบอกเมืองที่เราอยู่นะครับอ่าอันนี้คือ à นะครับต่อมาคำว่า de ที่แปลว่าจากของหรือจากแต่ว่าในนี้จะแปลว่าจากนะครับจะบอกนะ indique la ville d'origine la ville d'origine la ville d'origine แปลว่าเมืองเกิดนะครับก็จะบอกว่าเรามาจากเมืองไหนอะคือเมืองเกิดเราคือเมืองอะไรนะครับเช่นนะ je suis de Moscou je suis de Moscou ก็แปลว่าฉันมาจากเมืองมอสโกนะครับก็นั่นคือความหมายว่าฉันเกิดที่มอสโกนะครับหรือ je suis de Madrid je suis de Madrid นะครับฉันมาจากเมืองมาดริดนะครับหรือในความหมายคือฉันเกิดที่เมืองมาดริด je suis de Rome je suis de Rome ก็คือฉันมาจากกรุงโรมนะในความหมายคือฉันเกิดที่กรุงโรมถ้าฉันเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วฉันบอกฉันมาจากนครสวรรค์ก็ je suis de นครสวรรค์แบบนี้นะครับ ต่อมาคำว่า chez นะจะ chez s'utilise avec les personnes ก็คือจะใช้กับบุคคลเท่านั้นนะ chez ก็คือที่บ้านของใครนะครับเช่น je suis chez Philippe je suis chez Philippe ฉันอยู่ที่บ้านของฟิลิปหรือ je suis chez des amis je suis chez des amis ฉันอยู่ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับ je suis chez moi je suis chez moi ฉันอยู่ที่บ้านของฉันนะครับนะอ่าอันนี้คือ à de chez นะครับคำบุพบทนะครับเอ่อนิดหนึ่งนะต่อท้ายคำว่า de de ถ้าตามด้วย voyelle นะครับ voyelle ก็คือสระนะครับนะก็เราเอ่อคำ de เนี่ยจะก็จะกลายเป็น d apostrophe อย่างเช่น vous êtes d'où Vous êtes d'où นั่นเห็นไหมครับว่า d'où นะ d apostrophe นะมันมาจาก de นี่แหละนะแต่เมื่อมันเจอกับ u ตัว o ลดรูปนะครับนะตัวนะคำว่าเออนะลดรูปออกไป Vous êtes d'où จะแปลว่าคุณมาจากที่ไหนนะก็คือคุณเกิดที่เมืองไหนนั่นเอง คุณเป็นคนเมืองไหนนะ Vous êtes d'où นะเขาก็ตอบ Je suis d'Athènes Je suis d'Athènes ก็คือฉันมาจากเมืองเอเธนเห็นไหมครับว่า de กับ Athènes มาเจอกันนะครับก็จะ de ก็จะลดรูปลงไปเป็น d apostrophe Je suis d'Athènes นะครับนะฉันนะมาจากเมืองเอเธนนะครับอ่าต่อมานะครับอ่าเรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับนะ exercice อันแรกให้ compléter avec je suis vous แล้วก็ êtes นะครับก็ je suis vous êtes นี่แหละนะครับนะเราลองมาดูกันนะครับนะอ่ะนะครูให้ dialogue มานะฮะมี vous จุดจุดจุด d'où เออนะ vous นะผ่าน verbe être นะก็ต้องเป็น vous êtes ใช่ไหมครับอ่านะก็จะอ่านว่า vous êtes d'où vous êtes d'où ก็แปลว่า คุณมาจากที่ไหนนะในความหมายคือคุณเกิดที่เมืองอะไร คุณเป็นคนเมืองอะไรนั่นเองนะต่อมาเขาตอบมาจุดจุดจุด suis anglais ถ้าผัน suis แบบนี้ก็คือประธานนั้นจะต้องเป็น je ใช่ไหมครับ Je suis anglais Je suis anglais แปลว่าฉันเป็นชาวอังกฤษนะครับ ต่อมา je จุดจุดจุด de Londres นะครับ มี de Londres ก็คือจากเมืองลอนดอน ก็คืออันนี้ก็น่าจะเป็นนะครับ verbe être อีกเหมือนกันใช่ไหมครับ Je suis de Londres Je suis de Londres นะฉันเนี่ยนะมาจากลอนดอนนะต่อมา et vous et vous แล้วคุณล่ะ vous จุดจุดจุด d'où อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะนะเหมือนข้างบนนะครับ vous êtes d'où vous êtes d'où นะคุณมาจากที่ไหนแล้วคุณล่ะ คุณมาจากที่ไหนนะครับนะคนนี้เขาเลยตอบนะมี suis มาต้องแน่นอนต้องใส่ je je suis d'Athènes Je suis d'Athènes นะฉันเป็นอ่าฉันเนี่ยมาจากเมืองเอเธนใช่ไหมแล้วก็นะอันนี้เว้นที่ว่างไว้ สอง จุด แล้วก็ grec grec นี่คือสัญชาติกรีกนะชาวนะชาวชาวกรีกชาวกรีซนะคนประเทศกรีซชาวกรีกนะมันเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นน่าจะเป็น je แล้วก็ verbe être suis je suis grec je suis grec นะฉันเป็นชาวกรีกนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ exercice อันแรกนะครับนะนะอ่าต่อมา นะ exercice อันต่อมา répondez aux questions au choix อ่ะจงตอบคำถามนะโดยให้เลือกนะครับอ่ะลองมาดูซิคำถามแรกข้อหนึ่ง Vous êtes espagnol ou portugais, Louis? Vous êtes espagnol ou portugais, Louis? นะครับเนี่ยคุณเป็นชาวสเปน espagnol หรือเป็น portugais ก็คือชาวโปรตุเกสหลุยนะหลุยคุณเป็นคนสเปนหรือคุณเป็นคนโปรตุเกสนะสมมติอ่ะครูครูเลือกเป็นคนสเปนนะครูจะตอบว่า Je suis espagnol. Je suis espagnol นะครับ Je suis espagnol ฉันเป็นชาวสเปนนะครับนะ Je suis espagnol ต่อมาข้อสองเขาถามว่า Vous êtes de Madrid ou Bangkok? Vous êtes de Madrid ou Bangkok? นะครับก็แปลว่าคุณเนี่ยมาจากเมืองมาดริดหรือว่าบางกอก แน่นอนในข้อแรกคุณตอบไปแล้วว่าคุณ <laughs> ว่าว่าครูเป็นคน espagnol เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ที่จะถ้าจะให้สัมพันธ์กันนะครับนะก็ต้องตอบว่า je suis de Madrid. Je suis de Madrid นะครับนะฉันเป็นชาวเออฉันเป็นคนเมืองมาดริดนะครับมาจากเมืองมาดริดประเทศสเปนนะครับต่อมาข้อสาม Vous êtes étudiant ou professeur? Vous êtes étudiant ou professeur? คุณเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นครูนะครับนะอ่ะอันนี้คุณตอบเป็นนักเรียนแล้วกันนะครับ ก็ตอบ je suis étudiant. Je suis étudiant นะครับนะอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามง่ายๆนะถาม vous êtes นะครับแล้วก็ตอบ je suis เห็นไหมครับว่าเราสามารถเอามาสร้าง dialogue de base บทสนทนาขั้นพื้นฐานได้นะครับนะ exercice ต่ออ่ะอันนี้เขาบอกให้ présentez-vous en utilisant les informations données นะเขาบอกให้แนะให้คุณแนะนำตัว ในขณะที่ใช้ les informations données ก็คือใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ อ่าลองมาดูซิอ่ะเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะ nom คือชื่อโนบิตะ nationalité คือ japonais ก็คือญี่ปุ่น ville d'origine นาริตะ adresse actuelle นะที่อยู่ปัจจุบันนะ actuelle แปลว่าปัจจุบันก็คือโตเกียว ในวงเล็บว่า Hotel Ano นะในโรงแรม Ano อ่านี้เราจะทำยังไงเขาบอกให้เราแนะนำตัวก็คือเราต้องเป็นโนบิตะนะเราต้องบอกว่าฉันชื่อโนบิตะ ฉันเป็นชาวญี่ปุ่น ฉันมาจากเมืองนาริตะ ปัจจุบันฉันอยู่โตเกียวเนาะอ่ะฉันอยู่ที่โรงแรม hotel จะอยู่ที่ Hotel Ano ที่เมืองโตเกียวอ่ะเฮ้ยเขาจะพูดยังไงอ่ะเรามาดูก่อน ฉันชื่อว่าโนบิตะ เราจะพูดว่ายังไงครับ อ่า Je m'appelle Nobita เห็นไหมนะการบอกชื่อธรรมดานะ Je m'appelle Nobita นะครับ ต่อมา nationalité บอกสัญชาติเราจะพูดว่าอะไรครับ Je suis japonais. Je suis japonais ใช่ไหมครับนะฉันเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ Je suis japonais ต่อมา ville d'origine เมืองที่เราเกิดเราจะบอกว่าฉันเป็นคนเมืองเนี้ยฉันมาจากเมืองเนี้ยนะฉันมาจากเมืองนาริตะเราพูดว่ายังไงนะครับ Je suis de Narita. Je suis de Narita ใช่ไหมครับนะต่อมาอ่ะปัจจุบันนะฉันอยู่ที่โรงแรมอาโนที่เมืองโตเกียวนะเราจะพูดยังไงล่ะเออนะก็เราจะตัวอย่างก็คือ maintenant อ่า maintenant แปลว่าปัจจุบันตอนนี้ je suis à l'hôtel Ano à Tokyo นี่นะปัจจุบันฉันอยู่ที่ je suis à ฉันอยู่ที่ แล้วก็ l'hôtel Ano ก็คือโรงแรม Ano à Tokyo นะที่กรุงโตเกียวนะครับนะก็ทั้งหมดก็จะรวมเป็น Je m'appelle Nobita. Je suis japonais. Je suis de Narita. Maintenant je suis à l'hôtel Ano à Tokyo เห็นไหมครับว่าเราสามารถนะครับแนะนำตัวง่ายๆได้นะครับนะอ่าลองมาดูไปนะครับนะฮะอ่าเหมือนกันนะครับให้ข้อมูลมานะครับนะชื่อบรูโน่แม็กกี้นะอิตาเลียนฟลอสัญชาติอิตาเลียนนะ ville d'origine คือ Florence ก็คือเมืองฟลอเรนซ์นั่นเอง adresse actuelle ที่อยู่ปัจจุบันคือ Londres ที่บ้านเอ่อที่un ami วงเล็บ un ami ก็คือพักอยู่กับเพื่อนอะที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งที่ Londres อ่ะเราลองบอกชื่อของเราสินะฉันชื่อบรูโน่เราจะพูดว่ายังไงอ่า Je m'appelle Bruno. Je m'appelle Bruno นะฉันชื่อว่า Bruno นะฉันเป็นชาวอิตาเลียนเราจะพูดว่ายังไงครับ Je suis italien. Je suis italien อ่าฉันเป็นชาวอิตาเลียน Je suis italien นะครับ ต่อมา ville d'origine การบอกเมืองเกิดของเรานะบอกฉันน่ะเป็นคนเมืองฟลอเรนซ์นะฉันมาจากเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยนะเราจะพูดว่ายังไงครับ Je suis de Florence. Je suis de Florence นะฉันมาจากเมืองฟลอเรนซ์ใช่ไหมครับ ต่อมาการบอกเนี่ยที่อยู่ปัจจุบันนะ Londres un ami นะเราจะพูดว่ายังไงครับ Maintenant je suis chez un ami à Londres เห็นไหมครับว่าเขาใช้ chez นะที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง un ami นะครับ Maintenant je suis chez un ami à Londres นะฉันอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งที่ลอนดอน เห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากมากเนาะอ่าไปดูอีกอันนึง นะครับเหมือนเดิมนะอ่าให้ข้อมูลมา Anne Briand Belge นะเป็นคนสัญชาติเบลเยียมใช่ไหมครับ Ville d'origine คือ Bruxelles นะ Bruxelles ก็คือกรุงบรัสเซล Adresse actuelle ก็คือปารีสนะครับกรุงปารีสวงเล็บ une cousine นะ une cousine ก็คือญาติที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอ่ะบอกชื่อฉันชื่ออานเราจะพูดว่าไงครับ Je m'appelle Anne Je m'appelle Anne อ่าต่อมาสัญชาตินะฉันเป็นคนเบลเยียม Je suis belge Je suis belge นะต่อมา ville d'origine นะมาฉันเนี่ยมาจากเมืองบรัสเซล Je suis de Bruxelles Je suis de Bruxelles นะครับนะฉันมาจากกรุงบรัสเซลส์นะ Adresse actuelle การบอกที่อยู่ปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยฉันอยู่ที่ที่บ้านของญาติผู้หญิงคนหนึ่งที่ปารีสเออเราจะพูดว่ายังไงครับ Maintenant je suis chez une cousine à Paris เอาใหม่นะครับ Maintenant je suis chez une cousine à Paris นะปัจจุบันฉันอยู่ที่ chez ที่บ้านของ une cousine นะญาติผู้หญิงคนหนึ่งที่ปารีสนะครับอ่าอันนี้นะครับก็เป็นนี่แหละการใช้ verbe être นะครับในเอ่อนะใน le dialogue de base หรือในบทสนทนาพื้นฐานนะใช้ในการแนะนำตัวนะครับนะก็นะหวังว่านักเรียนคงจะไปฝึกกันนะครับนะและทีนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับนะครูก็มี une citation นะเป็นคำคมนะครับนะที่จะมาเป็นข้อคิดให้กับนักเรียนนะอันนี้ก็จะมีว่า les faux amis sont des oiseaux de passage qui viennent à la belle saison et s'en vont à la mauvaise เอาใหม่นะครับ Les faux amis sont des oiseaux de passage qui viennent à la belle saison et s'en vont à la mauvaise นะครับ Les faux amis Les faux amis ก็คือเพื่อนกินเพื่อนปลอมนะ faux มันแปลว่าปลอมว่าผิดนะครับก็คือเพื่อนที่แบบไม่ดีอ่ะเพื่อนเพื่อนกินเนี่ย sont des oiseaux de passage sont ก็คือคืออีพวกเพื่อนพวกนี้มันเป็น oiseaux de passage นะมันก็เป็นเหมือนกับนก นกอพยพอะ oiseau de passage แปลว่านกที่มันต้องเดินทางผ่านไปตรงนั้นตรงนี้เรื่อยๆ ก็คือเป็นนกอพยพ qui viennent à la belle saison ผู้ซึ่งมักจะ viennent นะก็คือมา à la belle saison ก็คือในฤดูที่ดีนะคือพอถึงเวลาอีนกอพยพพวกนี้ก็จะบินมานะมามากินอาหารตรงนี้นะกิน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 ไปจนหมดฤดูนะพอไม่มีอาหารให้แล้ว มันก็ et s'en vont à la mauvaise นะแล้วมันก็ s'en vont คือจากไป à la mauvaise ก็คือในตอนที่ถึงฤดูที่แย่นะ mauvaise แปลว่าแย่นะครับก็คือนะเพื่อนที่แย่เพื่อนที่ไม่ดีนะก็เหมือนกับ oiseau de passage นะนกอพยพที่มักจะมาตอนที่เราเอ่อถึงเวลาดีๆของเรา เขาก็มักจะมาอยู่กับเรา แต่พอเราแย่เขาก็จะจากไปนะครับ ก็อันนี้ก็นะฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครูมีเท่านี้ Merci beaucoup et au revoir.